วันนี้มาเฉพาะก้อนหินให้ดูละกันนะจ๊ะ อันนี้ครูปาดแบบง่ายๆ มันก็จะเบี้ยวหน่อยนะ คือให้เรานึกถึงภาพกล่องที่มันเป็นสามมิตินะคะ แต่ว่ารูปทรงมันจะ abstract ขึ้นเนาะก็คือมีด้านบนใช่ปะแล้วก็เป็นความสูงของมันแบบนี้ อันนี้แล้วแต่เราไอ้ตรงความสูงมันไม่ได้รับแสงค่ะ
เนี้ย
มันก็จะมีความเข้มกว่าอันนี้ครูให้น้องอยู่ในน้ำใช่ปะนี่นะ ด้านนี้ด้านนี้ก็จะแบบมีความเข้มอะไรอย่างนี้ ทีเนี้ยตรงไหนที่มันเป็นสันนะ
ที
มันก็จะมีความต้องแสงก็จะสว่างขึ้นมาจึ้งนึงอะไรแบบนี้ด้านบนเนี่ยเราก็จะไม่ให้มันขาวโพลนไปทั้งหมดนะคะ
ด้าน
ก็จะมีฝั่งสว่างฝั่งมืดไปด้วยพูดถึงตัวน้ำกัน
เอา
ซึ่งมันก็จะอยู่แบบล้อมรอบก้อนหินแบบนี้นะใกล้หินที่สุดเนี่ยมันจะมีเงาเกิดขึ้นเป็นสีเข้มค่ะ
ส่วน
อนุมานว่าเป็นหินใต้น้ำก็ได้ หรือว่าเป็นเงาที่เกิดจากการที่หินมันบังแสงก็ได้ และถ้ามันมีแสงนั้น แปลว่ามันจะต้องมีความยิบยับ ซึ่งคลื่นบริเวณอื่นๆ ก็อาจจะเป็นสีเข้มบ้างก็ได้ มันก็จะเหมือนแบบเป็นลายริ้วๆอะไรแบบนี้นะแบบสนุกสนุกก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ถ้าวาด
อันนี้ brush ที่ครูใช้เนี่ยมันจะอยู่ในคลาสของ Dreamland คลาส
คือ
Gooseycat ทุกอันน่ะมันจะมี brush ประจำของแต่ละคลาสเลยค่ะ ไม่ซ้ำกันการวาดภาพวิวทั้งหมดอ่ะ10ภาพ
จะเป็น น่ารัก
อันนี้เพิ่มแบบเผื่อมีหญ้ามีวัชพืชอะไรใดๆที่ขึ้นอยู่บนโขดหินพอแล้วไม่งั้นไม่จบไม่สิ้นแน่นอนนะคะสนใจคลาสเรียนไปตามได้หน้าบ้านจ้า
ต้องหน่อย สนใจ